ครับสวัสดีครับผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับกัลยาณมิตร ประชาชนโดยทั่วไปและท่านที่มีบุญสัมพันธ์เลื่อนผ่านมาเจอกันนะครับ พบกับช่องสื่อสาธารณะเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชื่อช่อง M Property และช่อง M Property หัวใจสีชมพูนะครับพบกับผม M กันทโชคนิราชภัยอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปในการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับในส่วนของการพัฒนา ที่ดินเพื่อการพักอาศัยนะครับซึ่ง มีทั้งแนวราบนั่นคือบ้านจัดสรรและแนวสูงนั่นก็คือคอนโดมิเนียม นะครับหรืออาคารชุดนะครับซึ่ง จาก สภาวะนะครับหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมานะครับ ประชาชนทั่วโลกนะครับไร้ที่อยู่อาศัยเพราะว่า มันเกิดการพังทลายนะครับของบ้านเรือน อาคารต่างๆนะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง นะครับไม่ว่าจะเป็นโซนประเทศในยุโรปเองรวมถึงในประเทศไทยนะครับ <coughs> ก็มีความพยายามที่จะ โดยภาครัฐก่อนนะที่จะแก้ไขปัญหาตัวนี้นะครับในการที่จะทำให้ประชาชนได้เข้าถึงที่พักอาศัยบ้านเรือนต่างๆนะครับ ซึ่ง ผมก็ขอหยิบยก <coughs> ในต่างประเทศนะครับซึ่งเป็นต้นแบบนะครับในการพัฒนา นะครับกว่าจะมาเป็นรูปแบบในประเทศไทยเราในปัจจุบันนะครับซึ่งจะมีกฎหมายรองรับอยู่ ในส่วนของถ้าเป็นหมู่บ้านก็เป็นพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินถ้าส่วนของคอนโดก็เป็นพระราชบัญญัติอาคารชุดนะครับแต่ในต่างประเทศนั้นก็ มีในสองลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ <coughs> ซึ่ง ก็เกิดขึ้นจากภาครัฐนะครับซึ่งงบประมาณมีจำกัดนะครับจึงต้องเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนนะครับเข้ามาแบ่งเบาภาระนะครับและในต่างประเทศเองก็ มีการจัดตั้งเป็นนิติบุคคลนะครับโดย ใช้เกณฑ์ที่แตกต่างจากในประเทศไทยเรานะครับก็เป็นการใช้เกณฑ์การจำหน่ายบ้างนะครับ รูปแบบการจัดตั้งเป็นนิติบุคคลที่พักอาศัยก็เป็นลักษณะถ้าในอังกฤษก็เป็น จัดตั้งเป็นสองลักษณะก็คือจะเป็นไม่เป็นบริษัทก็เป็นสมาคมนะครับในบริษัทก็ใช้ชื่อว่าเป็น Management Company นะครับ หรือถ้าเป็นสมาคมก็จะเป็น Residential นะครับหรือว่า Homeowner Association ก็แล้วแต่ นะครับรูปแบบก็จะ ไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับในต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นโซน อเมริกาโซนยุโรปนะครับหรือทวีปออสเตรเลียต่างๆนะครับรูปแบบก็จะคล้ายคลึงกันเพียงแต่ว่าชื่อเรียกจะแตกต่างกันตามภาษาท้องถิ่นในแต่ละประเทศนั้นๆนะครับแล้วก็ภาษาเรียกอย่าง ส่วนใหญ่ก็จะมีตัวผู้จัดการของนิติบุคคลที่พักอาศัยนะครับ ซึ่งทำไมผมใช้คำว่านิติบุคคลผู้พักที่พักอาศัย ผมไม่ใช้ ศัพท์ที่กฎหมายบัญญัติไว้ ทั้งในส่วนของพรบการจัดสรรและพรบอาคารชุด เพราะว่ามันเป็นคำที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ ซึ่งเราทับศัพท์มาจากต่างประเทศนะครับ ซึ่งในต่างประเทศนะครับที่ผมหยิบยกมาเพื่อเราจะได้เกิดเป็นประกายทางความคิดร่วมกันนะครับ ในต่างประเทศภาครัฐนะครับมีบทบาทสำคัญในการกำกับดูแลและตรวจสอบ นิติบุคคลที่พักอาศัยนะครับ ไม่ว่าตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่การสร้างโครงการ นะครับ การสนับสนุนในการจัดตั้งเป็นนิติบุคคลที่พักอาศัยนะครับ มีหน่วยงานของภาครัฐในการรับจดทะเบียนนะครับ รวมถึงการสนับสนุนแหล่งทุนหรือเงินทุนนะครับ โดยภาครัฐเป็นผู้ประสานนะครับ และที่สำคัญคือการติดตามตรวจสอบโดย การมีกฎหมายรองรับที่เข้มข้นนะครับทำให้การบริหารงบประมาณหรือการใช้จ่ายงบประมาณของนิติบุคคลที่พักอาศัยนะมีความโปร่งใสเกิดความเป็นธรรมกับเจ้าของนะครับที่พักอาศัยนะ และที่สำคัญคือ ในต่างประเทศมีการให้ความรู้นะครับอบรมให้ความรู้ต่างๆนะครับกับเจ้าของที่พักอาศัยนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นส่วนที่ถ้า เรา นำมาปรับปรุงในประเทศนะครับในประเทศไทยเองเนี่ย ก็คือควรที่จะต้องมีการบูรณาการโดยเฉพาะนะครับเนื่องจาก ถ้าท่านติดตามคลิปก่อนหน้านี้นะครับจะทราบว่าผมได้มีการทำสไลด์เมื่อผมไปบรรยายในฐานะวิทยากรนะครับในการเสวนาก็ดีจะตั้งก็ดีในหมู่บ้านจะมีกฎหมายหลายฉบับนะครับ ซึ่งในประเทศไทยเรามีกฎหมายที่เกี่ยวกับชุมชนเนี่ย หลายฉบับนะครับซึ่งมีทั้งส่วนของกระทรวงมหาดไทย ต้นเรื่องก็มีนะครับส่วนของกระทรวง การ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็มีนะครับส่วนของ สวัสดิการก็มีนะครับดังนั้นในหลายๆส่วนนะครับถ้ามีการบูรณาการนะครับให้เกิดกลไก ในการควบคุมติดตามตรวจสอบนิติบุคคลที่พักอาศัยในประเทศไทยนะครับซึ่งจะมีชื่อตามพรบอย่างเช่นนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรก็คือของบ้านจัดสรรแนวราบ นิติบุคคลอาคารชุดในส่วนของคอนโดนะครับก็จะทำให้ การใช้จ่ายงบประมาณนะครับ การบริหารกิจการของนิติบุคคลที่พักอาศัยทั้งสองประเภทนี้เกิดความโปร่งใสมากที่สุดนะครับ รวมถึงการส่งเสริมในการให้ความรู้ต่างๆ องค์ความรู้แก่ผู้ที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินนะครับ จะได้ตระหนักรู้ร่วมกันนะครับ ในส่วนของ ช่อง M Property และ M Property และตัวผมเองนะครับ ก็ทำหน้าที่ในการเป็นวิทยากรนะครับ ก็ส่วนหนึ่ง ที่ผมได้รับโอกาสนะครับจาก มูลนิธิพัฒนาไทยนะครับ แล้วก็ทางองค์กรที่เรียกว่าธนาคารสมองนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นโดยพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ ก็ทางผู้ใหญ่ก็ได้ บอกผ่านทางคุณแม่มาว่าให้สมัครเป็นวุฒิอาสานะครับ โดยอายุเนี่ยผมยังไม่ถึง เพราะว่าวุฒิอาสาต้องเป็นผู้ที่เกษียณอายุแล้วนะครับ ก็ผมถือว่าเป็นวุฒิอาสาที่อายุน้อยที่สุดนะ ณ ปัจจุบันนะครับ ก็ทั่วประเทศก็จะมีวุฒิอาสา ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ ห้าถึงเจ็ดพัน คนทั่วประเทศนะครับ ทุกจังหวัดก็จะมีธนาคารสมองของแต่ละจังหวัดนะครับ ดังนั้นสำหรับ ผู้ที่ตามรับชมนะครับ ประชาชนโดยทั่วไปกัลยาณมิตรนะครับ ท่านสามารถที่จะเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ออกไปได้นะครับ ในกรณีที่ท่านมองเห็นว่าบุคคลที่ท่านรักคนในครอบครัวหรือผู้ที่ท่านรู้จักนะครับ เป็นผู้ที่เกษียณอายุแล้วนะครับ และยังมี <coughs> ความรู้ความสามารถมีภูมิปัญญานะครับ และไม่อยากให้องค์ความรู้นะครับ ได้สูญสลายไปนะครับ เพื่อสืบสาน พระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่เก้า และพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เพื่อให้องค์ความรู้นี้อยู่คู่กับแผ่นดินส่งต่อสู่ลูกหลานทำให้เกิด บ้านเมืองของเราที่ เป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนะครับ ก็สามารถแนะนำนะครับกับทาง ท่านผู้สูงอายุเหล่านี้นะครับ ให้ติดต่อที่ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัดได้นะครับ ไปสอบถามว่า ประสงค์จะสมัคร นะครับ เป็นวุฒิอาสาธนาคารสมองต้องดำเนินการอย่างไรนะครับ ซึ่งวุฒิอาสาธนาคารสมองนี้ สังกัดนะครับ โดยตรงก็คือเป็นมูลนิธิพัฒนาไทยนะครับ ซึ่งมี ท่านดรสุเมธตันติเวชกุลนะครับ เป็นแกนหลักนะครับ ในการขับเคลื่อนนะครับ ในการกำหนดนโยบายนะครับ ซึ่ง ท่านก็ได้รับภารกิจโดยตรงนะครับ มาจาก ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ในการ ทำให้ ประเทศเราไปสู่ทิศทางที่ควรจะเป็นนะครับและสืบสานพระราชปณิธานของพระองค์ท่าน ที่ตลอด เจ็ดสิบ ปีนะครับท่านเน้นในเรื่องภูมิสังคมเป็นหลักนะคือท่านไม่ทิ้งภูมิคือความรู้ของท้องถิ่น นะครับและสภาพสังคม นะครับก็เหมือนกับหลักของการพัฒนาชุมชนและสังคมนะครับซึ่งเป็นศาสตร์พระราชาที่ท่านได้ให้ไว้ก็คือในชุมชนทุกที่นะครับจะเกิดการพัฒนาเกิดขึ้นได้มันต้องเข้าใจ เข้าถึงนะครับและมันจึงเกิดการพัฒนาเช่นเดียวกันนะครับในชุมชนลักษณะพิเศษที่เรียกว่านิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรหรือโครงการบ้านจัดสรร หรือโครงการที่เกี่ยวกับ อาคารสูงก็เป็นคอนโดหรืออาคารชุดก็ดีนะครับ หากได้มีการนำเอาศาสตร์พระราชานี้มาปรับใช้นะครับมันก็จะทำให้เกิดการปรับปรุงพัฒนา เกิดการตระหนักรู้ร่วมกันนะครับทำให้เกิดมูลค่าที่เพิ่มขึ้นนะครับและนิติบุคคลที่พักอาศัยทั้งสองประเภทนี้ก็สามารถที่จะบรรลุวัตถุประสงค์นั่นก็คือทำให้ ผู้พักอาศัยและเจ้าของทรัพย์สินมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีสวัสดิการ และได้รับการบริการที่ดีนี่คือเป้าประสงค์สูงสุดนะครับ ของการพัฒนา ที่อยู่อาศัยนะครับสำหรับประชาชนทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับก็ สิบนาทีเศษคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับก็สิบนาทีนิดหนึ่งแต่ว่าก็ไม่คงไม่ได้สั้นมากเพราะว่ามันมีคลิปที่สั้นกว่านี้อีกนะครับก็ถือเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็จุดประกายทางความคิดนะครับ ก็ในส่วนของผมย้อนกลับมาในการตรวจสอบของนิติบุคคลผู้พักอาศัยเนี่ย ในส่วนของหมู่บ้านนะครับก็มีกำหนดไว้ในกฎกระทรวงนะครับว่าเมื่อ สิ้นสุด ปีบัญชีนะครับส่วนใหญ่จะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม ก็จะเป็นหน้าที่ของนิติบุคคลผู้พักอาศัยหรือนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรจะต้องรายงานผลการดำเนินงานนะครับงบดุลบัญชีรายรับรายจ่าย นะครับต่อคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดภายในสามเดือน นะครับแต่อาคารชุดยังไม่มีนะครับซึ่งมันจะต้อง น่าจะต้องมีการแก้ไขหรือเสนอการแก้ไขกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เจ้าของร่วมหรือผู้พักอาศัยในคอนโดเองก็ตามหรือผู้ที่ชมคลิปวิดีโอนี้นะครับอาจจะเสนอความเห็นไปต่อสำนักงานที่ดินจังหวัดของท่าน หรือสำนักส่งเสริมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กรมที่ดินนะครับหรือกรมที่ดินหรือ สะท้อนไปยัง กระทรวงมหาดไทยนะครับเพื่อให้มีการ กำกับดูแลตรวจสอบนะครับนิติบุคคลอาคารชุดนะครับให้เป็นลักษณะเหมือนกับของหมู่บ้านคือ รายงานงบตัวนี้นะครับ ต่อ คณะกรรมการนะครับหรือเจ้าพนักงาน <coughs> เนาะต้องใช้คำว่าเจ้าพนักงาน นะครับเป็นเจ้าพนักงานตามพระราชบัญญัติควบคุมเอ่อตามพระราชบัญญัติอาคารชุดนะครับ ของตัว หมู่บ้านกับคอนโดจะแตกต่างนิดนึงนะครับหมู่บ้านมีคณะกรรมการจัดสรรนะครับ แต่ของคอนโดไม่มีนะครับของคอนโดก็อาจจะต้องมีการปรับรูปแบบนะครับมา คล้ายคลึงกับของ หมู่บ้านจัดสรรนะครับเพื่อจะทำให้เกิดการบูรณาการในการควบคุมกำกับดูแลนะครับ อย่างที่ในคลิปก่อนหน้าที่ผมบอกว่าในส่วนของ ที่อยู่อาศัยที่เป็นแนวราบเนี่ยมันมีศาสตร์และศิลป์เยอะ นะครับแต่ในส่วนของคอนโดมันจะมี รายละเอียดเรื่องงานวิศวกรรมนะครับแล้วก็บทลงโทษที่มันสูงเพราะว่าหนึ่งในตัวอาคารมีผลกระทบนะครับกับความมั่นคงปลอดภัย นะครับของคนจำนวนมากนะครับไม่เหมือนกับหมู่บ้านเพราะหมู่บ้านมันจะถูก เชื่อมต่อกันด้วยระบบสาธารณูปโภคซึ่งมันจะไม่ส่งผลกระทบกับคนจำนวนมากนะครับ แตกต่างจากคอนโดเพราะคอนโดนี่เป็นลักษณะเป็นแท่งขึ้นมาเนี่ยแล้วในอาคาร ก็จะมีคนอยู่หลายครอบครัวนะครับ ดังนั้น ในส่วนของกฎหมายที่ควบคุมก็ดีทำไมในส่วนของคอนโดจึงมีกฎหมายที่ควบคุม เคร่งพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นของการก่อสร้างอะไรต่างๆนะครับแต่ของหมู่บ้านก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน นะครับเนื่องจากมันเกิดมาจากตัวระบบสาธารณูปโภคซึ่ง บางทีมันมีการร้องเรียนมีข้อพิพาทมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะครับ รวมถึงตัว เมื่อปีห้าแปดนะครับได้มีการแก้ไขพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินเป็นฉบับที่สองเกิดขึ้นนะครับทำให้เกิด กลไกเพิ่มขึ้นมานะครับนั่นก็คือการตรวจรับรองคงสภาพนะครับดังนั้นในส่วนของอนุกรรมการตามกลไกนี้นะครับถ้าไม่เข้าใจบทบาทหน้าที่ นะครับก็จะทำให้เกิดปัญหานะครับ ดังนั้นตัวคณะกรรมการหรือคณะอนุกรรมการที่ตรวจรับรองคงสภาพจะต้องรู้ก่อนว่าก่อนหน้าที่จะมาถึงขั้นตอนในการตรวจรับรองคงสภาพเนี่ย มันมีการตรวจใหญ่มาแล้วนะครับมีการกางผังมีการวัดขนาดทั้งขนาดถนนขนาดสวนสาธารณะระบบสาธารณูปโภคต่างๆนะครับโดยคณะชุดใหญ่เลย นะครับเรียบร้อยถ้าผ่านตรงนั้นไม่ได้มันถอน ค้ำประกันการก่อสร้างไม่ได้นะครับดังนั้นต้องรู้ก่อนว่า ในส่วนของอนุกรรมการที่ตรวจรับรองคงสภาพเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไร คือตรวจว่าสภาพมันถูกเปลี่ยนแปลงไปไหม นะครับนี่คือประเด็นสำคัญก่อนนะครับเพื่อป้องกันประเด็นปัญหานะครับว่าผู้จัดสรรเนี่ย ได้ตัดทอน ทำให้สาธารณูปโภคมีการเสื่อมสภาพหรือเสื่อมประโยชน์อย่างเช่นเอาแปลงที่ดินตัดจ้อยไปแบ่งขายหรือเปลี่ยนประเภทเป็นอย่างอื่นอย่างเงี้ยมันทำให้ทางผู้ซื้อถูกเอาเปรียบนะครับมันจะเป็นคนละส่วนกับงานคุณภาพนะครับเพราะว่า สาธารณูปโภคเมื่อสร้างย่อมเกิดความเสื่อมสภาพ เป็นเรื่องปกตินะครับ ทรัพย์สินนะครับในหลักการบัญชีนะครับที่ดินและอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างนะครับ สิ่งปลูกสร้างนะครับที่ดินจะไม่มีค่าเสื่อมราคา แต่สิ่งปลูกสร้างและอาคารจะมีค่าเสื่อมราคาเพราะอะไรเพราะเมื่อสร้างแล้วมันย่อมเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆ นะครับ บางคนก็มีการตีความว่าเอ๊ะในกฎหมายเขาบอกว่าสาธารณูปโภคมันต้อง ดีดังเดิมนะ ไปตีความหมายว่ามันต้องใหม่เหมือนกับตอนสร้างขึ้นใหม่ๆอันนี้ก็ เป็นการตีความที่เข้าข้างตัวเองไปนะครับก็จะมีศรีธนญชัยเกิดขึ้นเยอะ นะครับคำว่าดีดังเดิมตามที่กฎหมายกำหนดนั้นคือสภาพการใช้งานนะครับ ต้องสามารถใช้งานได้ดี นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจ concept ก่อนนะครับ ตอนแรกว่าจะสั้นๆตอนนี้มาสิบหกนาทีแล้ว นะครับก็ อ่ะถือว่าสมควรแก่เวลานะครับเดี๋ยวมันจะยาวจนเกินสมควรนะครับก็ ถือว่าเป็นการจุดประกายนะครับในคลิปวิดีโอนี้ว่าหนึ่งในต่างประเทศนั้น การกำกับควบคุมดูแลและตรวจสอบโดยหน่วยงานภาครัฐทั้งภาครัฐบาลและหน่วยงานส่วนท้องถิ่นมีบทบาทสำคัญนะครับเพราะเขามองว่าการพัฒนาที่ดินเพื่อการพักอาศัยหรือที่อยู่อาศัยนั้นส่งผลกระทบกับประชาชนดังนั้นในภาครัฐในฐานะผู้มีอำนาจเดิมและให้อำนาจกับเอกชนมาดำเนินการก็จะต้องมีการติดตามควบคุมตรวจสอบนะครับ ดังนั้นก็อาจจะเป็นส่วนที่เรานะครับในฐานะประเทศไทยก็จะต้องมีการปรับปรุงนะครับเพื่อให้ไปสอดรับกับของต่างประเทศนะครับเพราะหนึ่งเพื่อทำให้ ตัวผู้พักอาศัยนะครับผู้ซื้อนะครับหรือเจ้าของทรัพย์สินในโครงการบ้านจัดสรรก็ดีคอนโดก็ดีนะครับได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ตามมาตรฐานนะครับที่ควรจะเป็นนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยไปตามยถากรรมบริหารยังไงก็ไม่มีใครตรวจสอบภาครัฐก็ไม่มีการเข้ามาติดตามตรวจสอบดูกับกับดูแลนะครับปล่อยให้ประชาชนในฐานะผู้พักอาศัยในหมู่บ้านก็ทะเลาะกันเองบางครั้งก็มีเรื่องฟ้องร้องเป็นคดีความต่างๆมากมายโดยที่ ภาครัฐไม่ได้มีกลไกในการเข้ามาแก้ไขปัญหามาควบคุมและมีการป้องกันนะครับก็เป็นคลิปที่แชร์นะครับไปเพื่อหนึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันและทำให้กระบวนการที่เกิดขึ้นณปัจจุบันมีการปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับเพื่อประโยชน์ของสาธารณะและทุกๆคนนะครับ สำหรับวันนี้สมควรแก่เวลานะครับช่องสื่อสาธารณะเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชื่อช่อง M Property และ M Property หัวใจสีชมพูและผม M กันโชคนิราชภัยนะครับก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้และพบกันใหม่ในโอกาสถัดไปครับ